พร้อมยัง
โอเคนะคะ
โอเคยังคะ
โอเคค่ะอาจารย์
อาจารย์ส่ง
ค่ะอาจารย์ โอเคพร้อมค่ะอาจารย์คะ ไทำลายประชามติอะค่ะ
คือ <coughs> เรื่องประชามติที่แถลงไปในสภา เมื่อวานเนี้ย มันก็เป็นความประสงค์ของรัฐบาลแต่ว่า <coughs> รัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้ ข้อแรกที่สุดก็คือรัฐบาลต้องปรึกษากับคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะตามกฎหมายเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยเฉพาะพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การออกเสียงประชามติ ข้อที่สอง เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของการ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรวมอยู่ด้วย รัฐบาลก็ต้อง ปรึกษากับ พรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา เพราะรัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้ เรื่องไทม์ไลน์นั้นก็ <coughs> ท่านนายกแถลงไว้ ว่าท่านประสงค์จะยุบสภา ในวันที่31มีนาใช่ไหม
มกรา
31 มกราขอประทานโทษ มันก็ จะต้องมีการเลือกตั้ง ไม่เร็วกว่า45วัน ไม่ช้ากว่า60วัน ตามรัฐธรรมนูญ ทีนี้กฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยประชามติเนี่ยเขาก็เซตเอาไว้ <coughs> ว่า ถ้ามีการ แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเพิ่มหมวด 15/1 เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ต้องเอาไปออกเสียงประชามติซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าต้องมี2ครั้งอ่ะครั้งที่1คือถามว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม คำถามที่2ก็คือ เห็นชอบด้วยกับวิธีการและเนื้อหาตามร่างรัฐธรรมนูญที่ส่งมาไหม แต่กฎหมายประชามติวันนี้ <coughs> บอกว่า ประชามติ จะทำได้ไม่เร็ว กว่า90วัน ไม่ช้ากว่า120วัน นับแต่วันที่ประธานสภาส่งเรื่องถึง นายกรัฐมนตรี แล้วความซับซ้อนก็ยังมีขึ้นไปอีกเพราะว่ามีการ เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ผ่านสภาไปแล้ว อยู่ในระหว่าง การทรงพิจารณา ซึ่งตรงนั้นเขาก็ปรับเวลา ว่า จะทำประชามติได้ไม่ก่อน 60 วัน แล้วไม่ช้าไปกว่า 150 วัน ตรงนี้ต้องมาทำไทม์ไลน์กันให้ดี ก็ยังพูดอะไรแน่นอนไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าพระบัญญัติประชามติ ที่ สภาแก้ไปแล้วเนี่ย จะพระราชทานคืนลงมาหรือว่าจะลงพระปรมาภิไธย แต่ว่าทั้งหมดเนี้ย ก็คือว่า เป็นความตั้งใจรัฐบาล แล้วก็รัฐบาลต้องปรึกษากับ พรรคการเมืองกับสมาชิกวุฒิสภาโดยเฉพาะยิ่งกับการมาการเลือกตั้ง ให้ประชาชน คนไทยซึ่งผมเชื่อว่าฉลาด ฉลาดมาก ได้ไม่สับสนกับบัตรสี่ใบ ทำได้ไม่ยาก ผมยกตัวอย่างนะปรึกษากับ พรรคการเมืองทั้งหลายสมาชิกวุฒิสภาและกรรมการการเลือกตั้งว่า บัตรเลือกตั้งก็ให้ใช้บัตรปกติ ไม่ต้องมีสี แต่ถ้าบัตรประชามติเนี่ยใช้บัตรสีเหลือง แล้วก็ ถ้าเห็นชอบด้วย ให้กาในช่องสีเขียว ไม่เห็นชอบด้วยให้กาในช่องสีแดง ก็ไฟเขียวไฟแดงทุกคนก็รู้จัก ไฟแดงแปลว่าหยุดสต็อปไม่ต้องทำ ไฟเขียวแปลว่าไป MOU กับกัมพูชาก็แบบเดียวกันนะใช้กระดาษอีกสีหนึ่งเช่นสีฟ้า สีฟ้าอาจจะบอกว่า ถ้าให้เลิก ก็คือให้ใช้สีเขียว ถ้าไม่ให้เลิกก็คือให้กาในช่องสีแดง แล้วก็ เมื่อวานนี้ท่านสมาชิกรัฐสภาท่านก็ให้ความเห็นว่าควรจะต้องให้มีการ แสดงความเห็นกันได้เต็มที่ ผมก็จะกราบเรียนเสนอท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีว่า เราควรขอความร่วมมือไปที่กสทช.แล้วก็ให้ บริษัทอสมทและช่อง 11เนี่ย จัดเวลา ที่เท่าเทียมกัน ทุกวัน อันดับแรกก็คือชี้แจงให้ฟัง ในเรื่อง แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ว่ามีเนื้อหาสาระยังไง <coughs> แล้วก็ให้ฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายไม่เห็นด้วย มีเวลาเท่ากัน ส่วนเรื่อง MOU นั้นก็เช่นเดียวกันนะ กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องชี้แจงก่อนว่า MOU ที่เอามาขอประชามตินี่มีเนื้อหายังไง แล้วก็ให้ฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนี่ใช้เวลาเท่ากัน รัฐบาลคงทำได้อย่างนี้ ส่วนสื่อโซเชียลนะรัฐบาลแตะไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นเสรีภาพของแต่ละคน อันนี้ก็คงจะให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนไทยฉลาด ถ้าเรา อธิบายให้ฟังให้ชัดเจน แล้วก็สามารถ ให้เขาแยกได้ว่าอันนี้เป็นเรื่อง ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง2ใบ อันนี้เป็นเรื่องรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นเรื่อง MOU ไม่มีปัญหาหรอกครับ ที่รัฐบาลต้องคิดอย่างนี้ก็เพราะว่ากรรมการการเลือกตั้งบอกว่าถ้าจัด แยกกัน ทำได้ไหมทำได้ แต่ครั้งละ 6,000 ล้าน เลือกตั้ง 6,000 ล้าน แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 6,000 ล้าน MOU 6,000 ล้านรวมเป็น 18,000 ล้าน แล้วเราจะเอาหรือ แต่ถ้าทำหนเดียวเนี่ยนะมันก็ 6,000 ล้าน อาศัยความ ชัดเจน ที่กกต.ทำบัตร อาศัย การที่รัฐบาลชี้แจงผ่านสื่อให้ชัดเจน อาศัยการที่ให้ฝ่ายเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสามารถแสดงออกได้อย่างเท่าเทียมกัน คนไทยฉลาดครับ เรื่องแค่นี้ เขาทำได้แน่ มีอะไรจะถามไหมครับ
อาจารย์คะในการหารือกับทุกฝ่ายนะคะที่อาจารย์พูดถึงพรรคร่วมรัฐบาลสวนะคะต้องเกิดขึ้นเร็วที่สุดนะคะหรือวางไทม์ไลน์ไว้คุณเมื่อไหร่
คือ เวลานี้มี3ร่างอยู่ ที่เห็นนะคือร่างของพรรคภูมิใจไทย ร่างของพรรคประชาชนแล้วร่างของพรรคเพื่อไทย ก็ต้องหารือกันเร็วที่สุด เพราะว่ามันต้องอาศัยทั้ง พรรคที่เป็นรัฐบาลพรรคที่เป็นฝ่ายค้านและสมาชิกวุฒิสภา เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนนะ ว่า จะผ่านวาระ3ได้เนี่ยต้องได้รับเสียงสว1ใน3ต้องได้รับเสียงพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านไม่น้อยกว่า 20% ก็ต้องหารือ
เราต้องชัดเจนว่าใช้ร่างของพรรคใดเป็นหลักไหมคะ
ผมตอบไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องสมาชิกรัฐสภาครับ ผมมาตอบแทนไม่ได้
มันผสมสูตรกันได้ นะครับ แต่ละร่างมันจะซ้ำ
มันก็ ธรรมชาติก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หรือ นะคือ ทุกพรรคก็อยากจะให้ใช้ร่างของตัวแต่ท้ายที่สุดมันก็ต้องมา เจรจาพูดคุยประนีประนอมกันจนออกมา เป็นที่ยอมรับได้
อาจารย์ครับเรื่องคำถามประชามติมีการคิดไว้ไหมครับว่าจะถามแบบไหนบ้างครับ
ก็ต้องปรึกษากันนะ <coughs> ปรึกษากัน
เบื้องต้นคือเรื่องรัฐธรรมนูญจะเฉพาะเรื่องรัฐธรรมนูญคำถามเดียวหรือว่าอาจจะมีสองขยักอะไรอย่างนี้ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะ ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ <coughs> พูดชัด ว่ามันต้องมีการถาม3 ครั้ง แต่ครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ยรวมกันได้
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่แห่งเดียวนะในโลกหรอกที่ทำแบบนี้ ในต่างประเทศเช่นฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็เคยถามแบบนี้มาแล้วในประชามติเดียวถาม2คำถามเนี่ย แต่ตัวคำถามจะตั้งยังไงก็ต้องหารือกัน รัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้หรอกจริงอยู่มันเป็นอำนาจรัฐบาล แต่มันก็ต้องขอความ เห็น และความยินยอมพร้อมใจกันของสมาชิกรัฐสภา แล้วที่สำคัญคือกรรมการการเลือกตั้งซึ่งมีอำนาจตามกฎหมาย
ในใจอาจารย์มีคำถามไว้คร่าวๆบ้างไหมครับ
มีแล้วแต่ว่ายังไม่อยากพูดนะ
กระบวนการคือพอเรามีคำถามปุ๊บต้องเอามาถามทางสภาไหมฮะหรือว่าประชุมภายใน
ประชุมภายในฮะเพราะอำนาจตั้งคำถามเนี่ย มันอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกับรัฐบาลจะปรึกษากัน เพราะประชามติเนี่ย คนที่จะต้องเป็นคนประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยคือรัฐบาล แต่ว่าคนที่ดำเนินการเนี่ยคือกกต.แต่รัฐบาลก็ทำคนเดียวไม่ได้หรอกก็ต้องถาม สมาชิกรัฐสภาทุกฝ่ายทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสมาชิกวุฒิสภา
แล้วเมื่อมีคำถามมาแล้วฮะจะสามารถรณรงค์ ความถี่ของคำถามได้ไหมฮะ
ได้ก็บอกแล้วไงว่าผมจะเสนอท่านนายกและคณะรัฐมนตรี ว่าช่อง 9 ช่อง 11 ควรจะเปิดโอกาสให้ผู้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยได้เวลาเท่าเทียมกัน แล้วก็กสทช.ต้องเป็นคนคุมเวลา
อาจารย์ครับในฐานะดูแลกระทรวงยุติธรรมและคณะกรรมการคดีพิเศษนะครับผมเพราะว่าเรื่องคดีหัวสวแล้วก็เขากระโดงก็ถูกพูดถึงมากในตอนนี้เท่าที่อาจารย์อธิบายมาเป็นไงบ้างครับ
คือผมยังไม่ได้เข้าไปพูดคุยอะไรเลยนะแต่ก็อย่างที่แถลงในสภานั่นแหละ ก็คือปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม แต่ว่า ผมรับไม่ได้นะกับการที่ การเมืองจะลงไป ใช้กฎหมายใช้หน่วยงานของรัฐ เป็นเครื่องมือทางการเมือง ก็ต้องพูดกันในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มันจะกระจ่างได้ในยุคที่อาจารย์ที่คุมดูแลอยู่ไหมคะอาจารย์
ผมไม่ทราบ เอาละครับขอบพระคุณมากแล้วขออีกเรื่องได้ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
คือเนื่องจากผมสูงอายุที่สุดในครม.นะมัน71เต็มเข้า72ผมขอใช้กฎหมาย ผู้สูงอายุนะปี46เวลาท่านจะสัมภาษณ์ผมที่ ทำเนียบเนี่ยนะ ขอสัมภาษณ์แบบนี้อาทิตย์ละครั้ง แต่ท่านทั้งหลายเป็นผู้สื่อข่าว ข่าวคืออาชีพท่าน ท่านเขียนถามขึ้นมา แล้วผมก็จะตอบเป็นลายลักษณ์อักษร ท่านก็ไปลงได้ แต่ผม ไม่สามารถคือผมไปผ่า สะโพกมา จะขึ้นลงรถก็ลำบาก แล้วก็ไม่อาจจะ ล้มได้เพราะถ้าล้มนี่เรื่องใหญ่ ท่านช่วยเมตตาคนสูงอายุด้วยนะว่ามารุมมาตุ้มกันอะไรกันอย่างเงี้ย ผมไม่เก่ง ที่จะ ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ ขอความเมตตา ว่าอาทิตย์ละครั้ง แต่ระหว่างนั้นอยากถามอะไรเขียนถามขึ้นมา
ทุกวันไหนดีครับอาจารย์
ยังไม่แน่ต้องถามโฆษกก่อนนะ ว่าเขาจัดวันไหน
อาจจะมีการเปิดฟลอร์ให้อาจารย์นั่งตอบคำถามสื่อเป็นทางการเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็ได้แต่ว่าไม่ถึงขนาดที่จะต้องโอ้ย ผมไม่ได้นั่งเลคเชอร์นะเพราะฉะนั้นก็ต้องกำหนดเวลากันบ้างไม่งั้นมันไม่จบฮะ
อ่า
ถ้ามีเรื่องร้องนี่ขอมากกว่าหนึ่งครั้งได้ครับอาจารย์
ก็เขียนถามขึ้นมา โอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
ทำดีทำให้
สงสารผู้สูงอายุบ้างนะ71เต็มแล้ว
มาเดี๋ยวพี่ทำดีอะไรให้